ที่แว่นท็อปเจริญ เราเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน โปรเกรสซีฟเลนส์
วันนี้เขาแนะนำบอกว่าให้ผมลองใช้เลนส์แบบ progressive มันจะช่วยแก้ปัญหานี้ไปได้อย่างเด็ดขาด ผมก็เลยต้องตัดสินใจต้องเชื่อผู้ชำนาญการครับ
ผมได้มีโอกาสมามาที่ร้านท็อปเจริญนะครับ แล้วก็ได้รับการบริการอย่างดีมากๆ ก็ได้ตรวจวัดสายตาที่นี่ แล้วผมก็มีความรู้สึกว่าผมพอใจมากๆครับ
แต่ก่อนเวลาเราทำงานเราต้องใส่แว่นสายตาในการอ่านใช่ไหมครับ พออ่านเสร็จเราก็ต้องถอด พอเราใช้ progressive lens มันจะเป็นเลนส์ที่จะอยู่ติดกับหน้าเราตลอด คือใส่ได้ทั้งวันนะครับ ใช้ชีวิตปกติคือมองไกลนะครับ วันหนึ่งต้องหยิบเอกสารหรือใช้สคริปต์อยู่บนเวที เราก็สามารถอ่านสคริปต์ได้ เสริมในเรื่องของบุคลิกภาพ ความคล่องตัวในการใช้ชีวิตประจำวันนะครับ มองไกลได้อ่านหนังสือก็คล่องด้วย วิสัยทัศน์มันกว้างขึ้นด้วยครับ ประทับใจมากครับกับเลนส์ progressive นะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับได้รับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญที่ท็อปเจริญด้วยครับ เข้ามาปรึกษาได้ที่นี่ให้คำแนะนำครบทุกอย่างประทับใจมากครับ
รู้สึกสบายตา ทั้งมองใกล้มองไกล ไร้รอยต่อ แถมยังช่วยเสริมบุคลิกให้ดูดีอีกด้วย ผมมั่นใจแว่นสายตาจากร้านแว่นท็อปเจริญทำให้ชีวิตดีจริง ๆ